ในลูกี้สวัสดีครับผมนายสุรเดช รุ่งโรจน์ประชาชินนะครับปัจจุบันนะครับผมกำลังศึกษาอยู่ที่ วิทยาลัยเชียงรายคณะพยาบาลศาสตร์ครับ ผมไม่ได้มาจากครอบครัวที่เป็นคริสเตียนตั้งแต่เด็กครับผมอยู่ โครงการมาตั้งแต่อายุ3 ขวบตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดอะไรครับแต่พออยู่นานไปผมก็ได้รู้จักพระเจ้ามากขึ้นครับได้สัมผัสความรักจากพระเจ้าครับโดยผ่าน พี่ๆน้องๆในโครงการและเจ้าหน้าที่ในโครงการครับแล้วพระเจ้านะครับก็มีแผนการที่ดีสำหรับผม ผมมีของประทานหลายด้านที่พระเจ้าได้มอบให้กับผมครับและผมก็ได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากโครงการขอบคุณพระเจ้าครับในระหว่างเรียนนั้นผมได้ค่าขนมจาก ของประทานที่พระเจ้ามอบให้ผมด้วยการเสริมสวยตัดต่อวิดีโอถ่ายรูปและที่สำคัญนะครับนั่นก็คือก่อนที่ผมจะมาเรียนที่วิทยาลัยเชียงรายนะครับพ่อแม่ก็ได้รับเชื่อพระเจ้าซึ่งเป็นพระคุณและความรักของพระเจ้าครับที่มีต่อผมพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่สำหรับผมครับผมอยากเรียนพยาบาล แต่ก็มีหลายคนครับที่ไม่เห็นด้วย เพราะว่าครอบครัวของผมนั้นไม่มีกำลังพอที่จะส่งผมเรียนต่อครับแต่ผมก็ออกมาด้วยความมั่นใจที่พระเจ้านั้นทรงให้กับผมครับ ทุกวันนี้นะครับพระเจ้านั้นก็ทรงจัดเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างให้กับผม ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆค่าหอพักค่าเทอมและก็ค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันครับ ถ้าพูดได้เต็มปากเลยครับว่าพระเจ้านั้นมีอิทธิพลต่อผมอย่างมากพระเจ้านั้น ทรงจัดเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างให้กับผม ผมขอบคุณและรักพระเจ้ามากเลยครับในวันคริสต์มาสนี้นะครับก็ขอพระเจ้านั้นอวยพรพี่น้องทุกท่านเลยนะครับพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ครับ พระเจ้านั้นสามารถทำงานในชีวิตผมได้พระเจ้าก็สามารถทำงานในชีวิตของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ขอพระเจ้าทรงได้รับเกียรติ ขอบคุณครับ